สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ <coughs> คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ มากันที่วันพฤหัสเนาะโอเค เป็นการดูดวงแบบ ตะวันตกนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ มันเป็น general reading จ้ะ โอเค เรามาอัปเดตกัน 11 ถึง 16 นี้พฤษภานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรจ้ะ สวัสดีชาวสอง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิก ท่านใหม่ๆด้วยนะคะ ที่กดติดตามรับชมรับฟังด้วย โดยเป็นบันเทิง โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรจะดู โอเค ไพ่ใบแรกของคุณ ว้าว ทำไมเครียดอย่างนั้นจ๊ะ เจอกับสภาวะอะไรอยู่จ๊ะ ทำไมเครียดจิตตกนอนไม่หลับขนาดนั้น ระวังมีการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยนิดนึงนะคะ จบจากอะไรมาเสียใจจากอะไรมาจ๊ะพฤหัสจ๋า เสียใจจากอะไรมากลับไปอยู่บ้านหรือเปล่าคะกลับไปหาความมั่นคงให้กับตัวเอง หรือกลับไปอยู่กับคนที่บ้านคนที่คุณรักครอบครัวก็เป็นไปได้นะ โอเค ไพ่ของเขานะคะ ไพ่ของเขา ดาบมาเหมือนกัน <laughs> 8 ดาบ อีกคนหนึ่ง9 ดาบ อีกคนหนึ่ง8 ดาบ เกิดอะไรขึ้นคะ ใช้ดาบฟาดฟันกันเหรอคะ1 ดาบ ความรักที่มัน เป็นรู้สึกว่า ไม่ได้ความชัดเจน ใครบล็อกคุณหรือคุณบล็อกใครคะ3 ดาบ ดาบมากันเป็นแถวเลย เดี๋ยวเราจะเอาดาบไปชั่งกิโลขายกันจ้ะ <laughs> โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม ว้าวว้าวว้าวมันมี Ace of Cup อยู่ตรงนี้ Queen of Cup อยู่ตรงนี้ Queen ถือถ้วย เด็กถือถ้วย The Emperor โอเค อันนี้เป็นการดูดวง 1-16 พฤษภานะคะ ของวันพฤหัสบดี ความรักของคุณในเดือนนี้ 9 ดาบ เป็นความรู้สึกที่นอนไม่หลับจิตตกวิตกกังวล มีความรู้สึกว่าโดนแทงข้างหลัง ดูความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ มีความรู้สึกที่มันไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ทรมาน มีแต่ความไม่สบายใจอะอ๋อแม่จ๋าอาจารย์ลืมปิดประตู มีแต่ความไม่สบายใจ มีแต่ความเครียด เครียด เครียด จิตตกมากๆแล้วนะ โอเค ทำไมล่ะ ขอดูได้ปะ <laughs> ทำไมนอนไม่หลับอ่ะทำไมจิตตกอ่ะทำไมเครียดอ่ะ เพราะอะไรจ๊ะ ไหนดูซิ ไหนไหนไหนมาดูกันซิเพราะอะไรจ๊ะ ขอขยายหนึ่งใบ คุณไปแอบสืบแอบส่องใครเขาอยู่จ๊ะ ยิ่งไปเห็นความจริง ยิ่งไปเห็นเขาไปกับคนอื่นหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณเครียดขึ้น มันเลยทำให้คุณหาความสุขไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ ยิ่งสืบอาจารย์บอกแล้วนะ ยิ่งการสืบ ยิ่งการส่อง ยิ่งไปดูเขาไม่ได้ช่วยคุณมีความสุขค่ะ ยิ่งทำให้คุณเครียดกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นอะไรที่ปลงได้อะไรที่ปิดหูปิดตาปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่เห็น จะดีกว่านี้โอเคปะขออีกใบได้ปะ The Star ใช่ The Star มาบอกว่า คุณควรเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คุณควรเดินไปข้างหน้าและเริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกของตัวเอง คุณอาจจะคุยกับราศีกุมจ้าราศีกุม ไฟเมษสิงห์ธนู ลมเมถุนตุลกุมน้ำกรกฎมีนพฤศจิก แล้วก็อะไรอีก ถ้าอาจารย์เห็นอาจารย์บอกเนาะโอเคไหมเมษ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  กัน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 ด้วย โอเค คุณมีความรู้สึกว่า อยากจะเริ่มต้น อยากจะเยียวยากำลังทำใจอยู่ เขาเรียกกำลังทำใจ balance จิตใจ การเยียวยาจิตใจตัวเอง เพื่อที่จะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า The Star มาบอกว่าสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่ามันอาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ โอเคไพ่5ใบของคุณค่ะ Nine of Wands The World is of One 5ถ้วย2 4คทา King of Knight of Wands มาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณมุ่งมั่นนะไปความใจร้อนของคุณเมื่อในอดีตที่ผ่านมา มันอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ของคุณก็ได้ ความใจร้อนไม่ได้ช่วยอะไร อาจารย์บอกแล้วว่าอย่าใจร้อนนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคนที่การทำงานทำการนะคะ ดูเรื่องเอกสารสัญญา การเซ็นสัญญา หรือเอกสารใด ๆ ก็ตาม ที่คุณต้องทำตรวจทานดูดีๆ ความถูกผิดนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณใจร้อนเกินไปไพ่ใบนี้มาบอกว่า การที่เราใจร้อนเกินไป อาจจะทำให้เราผิดพลาดในอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ถ้าความรักที่มาเร็ว มันก็มักจะไปเร็วเสมอ เรายังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอให้ถ่องแท้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ The World มาบอกว่าคุณมีการจบจาก บางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง คุณเริ่มต้นใหม่อยู่กับอะไรคะ คุณเริ่มต้นใหม่กับอะไร เริ่มต้นใหม่กับอะไรจ๊ะ เริ่มต้นใหม่จากคนที่คุณเทเขาหรือเขาเทคุณเลย มีคนเดินจากไปในความสัมพันธ์นี้คุณเดินจากใครมา และคุณพยายามที่จะมาโฟกัสกับตัวคุณเอง และเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวหรือตัวเอง หรือกำลังมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกับชีวิต เพื่ออนาคตของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะบางคนกลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะ บางคนรักทางนี้อาจจะเป็นรักระยะทาง มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง รักอาจจะเป็นรักทางไกล คุณเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในความรักนี้คุณไปเป็นรักในเงามืดของใครเขารักลับๆรู้กันอยู่สองคนค่ะ พูดคุยกันมีรู้กันอยู่แค่สองคนเท่านั้น The Death มันจบลงแล้วเหรอคะมันมีการจบลงเหรอ ขออีกใบดิ แต่คุณยังอยากมีเขาอยู่ ในความสัมพันธ์ในบางคนอาจจะจบกันไป อาจจะเลิกกันไป อาจจะนิ่งเฉยกันไป หรืออาจจะไม่คุยกันไป แต่ว่าคุณยังมีความรู้สึกอยากจะมีมันอยู่ อยากจะได้ความรู้สึกนี้อยู่ อยากจะมีเขาไว้ในชีวิตนะนะ โอเคไพ่5ใบของเขาละคะ ขึ้น8ดาบค่ะ Ace of Swords The Hermit 2คทา3ดาบ เขากลับไม่ได้ไปไม่ถึงเช่นกัน เขายังคิดถึงคุณอยู่ ความรู้สึกของเขา ความทรงจำของเขา ยังมีคุณอยู่ตลอดเวลา เขายังรู้ซึ้งถึงคุณ เขายังมีคุณอยู่ เขายังเป็นอะไรที่แบบคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ประมาณนั้น เหมือนกับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะ แต่เขาบล็อกคุณไหม เขาบล็อกคุณหรือเขาอยากส่งข้อความเพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่จะเคลียร์ปัญหา อยากรู้ว่าเป็นยังไงกัน แล้วก็จะได้เคลียร์ซะ เขาพยายามอยู่นิ่งๆในที่ของเขาแล้วค่ะ ไพ่สลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ เขาอาจจะอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างก็ได้นะคะสองดาสองคทามาบอกว่าเขารออะไรอยู่จ๊ะ การรอ การมองไปข้างหน้า หรือการรอคำตอบบางสิ่งบางอย่าง รอการกลับมาพูดคุย รอการกลับมาเคลียร์ The Moon ความรักครั้งนี้มันไม่ปลอดภัยค่ะ มีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ไม่ปลอดภัย มันยังไม่ดีพอที่จะเป็นความปลอดภัยได้ The Moon มาบอกว่าถ้าคุณคุยกันลับๆระวังนะคะ ความลับของคุณจะถูกเปิดเผย ความลับมันมีความกังวลนะและมีอีกคนหนึ่งที่พูดไม่จริง เป็นคนที่โกหก เป็นคนที่หลอกลวงนะคะ สามดาบมันเป็นความเจ็บค่ะ เขาเลยเดินจากคุณไป ขอโทษทีค่ะพอดีมีเรือมา <laughs> มีเรือมา <laughs> เสียงเรือดังมาก มีเรือมาเรือรถ เขาเดินจากคุณไป พร้อมกับไปเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะคุยกับราศีธนูค่ะ เขาพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในวันข้างหน้าของเขาแล้วค่ะ สิ่งที่เขาคิดมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขกับตรงนี้ พยายามเยียวยาจิตใจแล้วไปเริ่มต้นใหม่ Ace of Cup แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Ace of Cup ค่ะ Queen of Cup แล้วก็3เหรียญค่ะ Page of Cup แล้วก็ The Emperor Page of Cup มาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณสองคนเคยรักกันไหม เคยรักกัน บางคนบล็อกกันไปค่ะ ปิดกั้นในใจ ปิดกั้นความรู้สึก ปิดกั้นทางอารมณ์ คือมีคนรักกันนะ แต่มันยังเป็นความรักที่ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะมีคนน้อยใจในความสัมพันธ์นี้หรือเพ้อฝันไปคนเดียว มันอาจจะเป็นรักข้างเดียวก็ได้ อีกคนหนึ่งเพ้อฝันไปคนเดียวค่ะ Page of Cup มาบอกว่าแต่มีคนยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ The Emperor มาบอกว่ามีคนนิ่งแล้วค่ะ นิ่ง อีกคนหนึ่งใจร้อน อีกคนหนึ่งนิ่งใส่ค่ะ เขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วนะ ว่าจะทำยังไง โอเคพฤหัสจ๋าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดยังไง เขากลับไปทำงานแล้วค่ะ เขากลับไปทำงาน คนคนนี้ค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ และเขามีคนคุยหลาย ๆ คนด้วย เขาบอกในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันไม่ค่อยได้ มันไปแบบไม่ดีอะความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีอีโก้ต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ที่อีกคนหนึ่งวิ่งตามอีกคนหนึ่งยังวิ่งหนีอยู่เลย เขานิ่งแล้วค่ะ เขานิ่งกับความสัมพันธ์นี้แล้ว และคนนี้นะ ถ้าเขานิ่ง คือเขาก็มีอีโก้ ถ้าเขานิ่งเฉยแสดงว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รับ ความปลอดภัยกับความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะพักกายพักใจค่ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณก็เฉยเช่นกัน คนที่ไม่รักทักคุณจังค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความสนใจ The Lover คุณบอกคุณรักเขาอะแต่ความรักครั้งนี้คุณอาจ จะไปโฟกัสกับงานกับเงินแล้วค่ะ กำลังโหยหากำลังโหยหากำลังละทิ้งบางสิ่งบางอย่างกับความรักที่มันไม่ดี เพื่อไปโฟกัสกับสิ่งที่ดีกว่าค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับหน้าที่การงาน หรือกับเงินหรือกับงานใหม่ ๆ ของคุณนะ คุณไปโฟกัสตรงนั้นแล้วค่ะ คุณได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่มันไม่ดีออกไปเยอะแล้ว แต่ยังแบกหนักอึ้งอยู่ในใจ คุณอาจจะคุยกับราศีธนู ราศีมีน ราศีสิงห์ โอเค คนที่เลิกกันไป คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกันไป มีโอกาสย้อนกลับคืนไหมคะ มีโอกาสย้อนคืนไหม คนที่นิ่งกันนะคะ หรือคนที่คุณแอบชอบเขา คนที่คุณรักนั่นแหละ บางคนเบรกกันไปแล้ว บางคนยังไม่เบรก ระวังนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางมากนะจ๊ะพฤหัสจ๋า ถ้านิ่งกันไปเบรกกันไปจะกลับมาไหมคะ มีโอกาสที่จะหวนคืนไหมคะ The Moon ค่ะ ไม่ปลอดภัยหรอก อาจารย์มองเห็นการทะเลาะ ระวังการทะเลาะกัน ระวังการมีปากมีเสียง และจบด้วยความคำพูดที่รุนแรง ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ระวังด้วยนะคะ บางทีสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะน้อยใจในอะไรได้ใช้คำพูดที่รุนแรงไปก็ได้ ความชัดเจนมันจะไม่มี ยังค่ะ อาจารย์ยังมองไม่เห็นการกลับมาเลยนะคะ ยังมองไม่เห็นการกลับมา มีคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยแหละ ขอพรอะไร มีคนน้อยใจ มีคนบอกว่าสิ่งที่ฉันให้เธอ ฉันวิ่งตามเหนื่อย เหนื่อย มีคนเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกไม่อยากจะแบกกับความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้ว อยากจะจบเหมือนกัน แต่มีคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา หรือรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ถูกคำนองคองธรรมคะ อาจจะกลับมาคิดได้ว่ารักครั้งนี้มันไม่ถูก ไม่ต้อง ไม่ถูก ไม่ควร ก็เป็นไปได้นะคะ โอเคไหม โอเค ถ้าไม่กลับเขาคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะเขาคิดไหมเขาคิดถึงคุณค่ะเขาคิดถึงแต่ความรู้สึกของเขาเขายังมีคุณอยู่คุณเจอคนสายเปย์เขาหรือเปล่าคนคนนี้ยังรักคุณอยู่นะคะเขายังรักคุณอยู่เขาเป็นความมั่นคงให้คุณได้นะแต่ถ้าในเมื่อคุณไม่รักเขาเขาก็พร้อมจะไปเหมือนกันนะ เขาก็พร้อมจะไปเขาไปหาเขากลับไปอยู่ครอบครัวไหม รักของคุณอาจจะมีอุปสรรคกับครอบครัวเขาไหมคะ ขอใบหนึ่ง สามดาบค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณสองคนไม่นี่กันได้ไม่สามารถที่จะอยู่กันได้ ไม่สามารถที่จะทำความรักให้มันดีมันมีบุคคลที่สามค่ะมันเป็นความเจ็บ เจ็บกายเจ็บใจเจ็บทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ เหมือนแบบเจ็บซ้ำๆที่เดิมซ้ำหนึ่งอาจจะแปลได้ว่ารักสามเศร้าสองเจ็บซ้ำๆที่เดิมเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยดูก่อนว่าเป็นยังไง โอเคพระหัสจ๋าคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ คุณกลัวเขาที่ผ่านมาเขาทำอะไรลับหลังคุณเหรอคะหรือคุณทำอะไรลับหลังเขาคุณไปคุยกับคนอื่นที่นอกเหนือจากเขาหรือเปล่าเขาเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือเขาไปคุยกับคนอื่นและคุณไม่เชื่อใจคะ โอเค คุณบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันไปแบบเรื่อยๆคุณเลยไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว The Devil เป็นความสัมพันธ์ที่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ถึงจะเลิกกันถึงจะห่างกันไปแต่ก็ยังไม่ตัดใจจากคนคนนี้ได้สักทีมันยังเป็นความเจ็บช้ำมันยังเป็นความรู้สึกโหยหาบางคนฝันเห็นกันบางคนเขามาอยู่ในมโนมาอยู่ในความทรงจำมันเป็นรักที่แอบแอบคบ คุณอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ค่ะ นะคะไม่สามารถจะทำยังไงไม่สามารถจะตัดออกจากใจไปได้เลย คุณพยายามที่จะรักษาแผลกายแผลใจของคุณและเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณค่ะทำได้ไหมล่ะคุณทำได้ไหม คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม อาจารย์มองว่าคุณมีคนมาจีบนะ แต่คุณยังไม่เอามีคนมาคุยกับคุณเยอะแต่คุณไม่เอาค่ะคุณเลือกเยอะน่ะคุณเป็นคนเลือกเยอะถ้าเวลาไม่รักใครไม่รักเลยนะแต่ถ้าเวลารักใครรักเป็นบ้าเป็นหลังรักเอาเป็นเอาตายเลยด้วยซ้ำคุณเป็นคนอารมณ์หลายๆขั้ว นะคะ โอเคไพ่ใบนี้มาบอกว่าระวังการเข้าคน ที่มาจีบคุณอ่ะเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วอาจจะมีลูกมีเมียแล้วหรือเขาอาจจะมีลูกมีผัวแล้วระวังดีๆดูดีๆด้วย โอเคเขาอยากฝาก เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ5ใบจ้ะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยค่ะเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณและเขารักคุณนะเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณเช่นกัน แต่ว่า เขาเองเขาก็มีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาบอกว่าไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้เขาอยู่ได้แต่ถ้าคุณกลับไปเขาก็พร้อมจะคุยนะคะ เขาพร้อมจะคุยนะแต่เขานิ่งเขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นถ้าจะให้เขาเลือกระหว่างคุณกับคนของเขาถ้าสมมุติว่าเขามีคนของเขานะเขาไม่เลือกคุณหรอก เขานิ่งคือการไม่เลือกไม่ใช่ว่าไม่เลือกนะแต่เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้มากกว่า ไม่เลือกไม่ได้หรือไม่เลือกก็ไม่รู้โอเคไหม เขาไม่เลือกเขาจะปล่อยปัญหาให้มันคาราคาซังและปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นแบบนี้เขาเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นเขากลัวการที่เขาเลือกตัดสินใจเขากลัวเขาตัดสินใจผิดเพราะฉะนั้นเขาจะนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์นี้ค่ะโอเค คุณอยากบอกอะไรเขาคะคุณอยากบอกอะไรเขาพฤหัส คุณอยากบอกอะไรเขา คุณบอกว่าคุณไม่ผิดค่ะในสิ่งที่เขาทำกับคุณคุณไม่ผิดคุณตัดสินใจดีแล้วที่คุณนิ่งคุณเจ็บมามากกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยคุณโดนหักหลังอ่ะคุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณเจ็บใจมีแต่ทำให้คุณเจ็บใจช้ำใจเสียใจคุณพร้อมที่จะตัดเขาแล้วค่ะและเดินไปข้างหน้า ใช่คุณพร้อมจะจบกับเขาแล้วคุณเดินไปข้างหน้าคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้วล่ะ กับสถานการณ์ความรักนี้ถ้าในเมื่อคุณทำดีแบบนี้แล้วเขาไม่เห็นค่า เขาไม่เห็นมันคุณก็จะไม่ทำคุณพยายามที่จริงๆคุณเป็นคนที่โดนมาเยอะนะเจ็บมาเยอะด้วยแล้วคุณก็เป็นคนเก่งใช้สมองมากกว่าใช้ใจบางทีคุณจะใช้สมองควบคู่ไปกับการใช้ใจคือไม่ได้หลงรักจนหัวปักหัวปั๊มไม่ลืมหูลืมตาไม่คุณจะใช้สมองควบคู่ไปกับหัวใจเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไม่ดีถ้ามันจะต้องเจ็บการเจ็บเรื้อรังการที่ต้องเจ็บไปเรื่อยๆแบบนี้คุณจะไม่ยอมเจ็บแบบนี้หรอกค่ะ คุณจะตัด คุณมองแล้วว่าคุณจะตัดเขาถ้าคุณได้รับความกระจ่างกับความสัมพันธ์นี้คุณจะไม่ยอมอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ เสร็จหมดหรือยังเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมหายไปไหนแถวหนึ่งอ่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะขอไพ่แนะนำมีคนจะทักมาหรือคุณจะทักไปน่ะจริงๆมีข้อความมาใครอยากได้เงินก้อนโตความรักครั้งนี้อาจจะมีเงินทองผลประโยชน์ร่วมด้วยหรือเปล่าจ๊ะ The Fool มีคนเดินจากไปในความสัมพันธ์ อยากไปแล้วไปเลยอยากอีกคนหนึ่งอยากไปหาสิ่งใหม่คุณมองว่าคุณอยากจะไปหาสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าที่เป็นไพ่แนะนำว่า อาจารย์มองเห็นใครไม่รู้จะทักกลับมาหรือคุณจะทักกลับไปใครจะใจอ่อนกว่าใครนั่นแหละ เคลียร์ซะค่ะไพ่บอกว่าปัญหาคาใจที่มีกันอยู่หรือบางคนยังเลิกกันไม่ได้เพราะเงินหรือเปล่าเขายืมเงินไปเขายังไม่คืนเงินมาไหมมีคนยืมเงินคุณไปแล้วยังไม่คืนเงินมาหรือเปล่า ไพ่บอกว่าตัดสินใจเคลียร์ปัญหาคาใจกันจะให้จบเคลียร์ปัญหาคาใจกันจะให้จบค่ะทุกอย่างจะได้กระจ่างเพื่อการที่เดินจากไปลักษณะของการจบแล้วไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่า ที่เป็น สิ่งใหม่ๆถ้าในเมื่อคนสองคนมันไปกันไม่ได้ถ้าในเมื่อความรักครั้งนี้ มันไม่มีตรงกลาง และเขาไม่เลือก ก็อดทนซะ จริงด้วย อดทนในความสัมพันธ์นี้เราเดินไปข้างหน้าค่ะ สิ่งดีๆเราอยู่ข้างหน้าคุณแล้ว คุณอาจจะเอาหรือไม่เอาก็ไม่รู้แต่สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นพฤหัสจ๋าเดินไปข้างหน้า เดินไปกับสิ่งที่คุณต้องการ หมดหรือยัง หมดแล้วไหมคำถามหมดแล้วเนี่ย โอเคทำไมมันแคบเอ้ยวันนี้ทำไมมันเร็วจัง อ่ะ ขออีก5ใบสิ ขออีก5ใบ ขอแอบดูเขาคนนั้น คนของคุณกับเขาคนนั้นของเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ5ใบ เขาเป็นยังไงกันสองคนนั้น คนคนนั้นเป็น The Empress ของเขาค่ะ เป็น The Empress ของเขา เขารัก เขารักค่ะ เขารักคนคนนั้น คนคนนั้นอาจจะฐานะการเงินดี โปรไฟล์ดี รูปร่าง หรือเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่เขาอาจจะคนของคุณอาจจะมีเมียแล้วก็ได้ คนคนนี้เป็นแม่ของลูกเขา The Empress ราชินีจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นคนนี้คือที่หนึ่งในใจเขา แต่การที่เขามาคบกับคุณ เขาใช้ความฉลาด คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ เขาฉลาดกับ The Empress ด้วยแหละ ไม่ใช่ฉลาดกับคุณ แต่คนคนนี้ถึงจะเจ้าชู้นะ เขาเป็นคน friendly คนเจ้าชู้ ถึงเขาจะเจ้าชู้ แต่เขามีรักเดียวค่ะ รักของเขาอยู่ตรงนี้ รักของเขาอยู่ตรงนี้ แต่มาถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อกี้ทำไมอาจารย์บอกว่าเขารักคุณ ความรักคนนี้ที่สุด คนนี้คือที่หนึ่งในใจเขา ของคุณก็รักได้ ผู้ชายเจ้าชู้รักผู้หญิงได้หลาย ๆ คนค่ะ แต่ความรักของเขารักเรื่อยๆ แจกความรักไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรักใคร เขารักคนนั้นแล้วเขาก็จะอยู่กับคนนั้น อันนี้คือ Empress ของเขา แต่กับคุณคือความรักที่มันเกิดขึ้นใหม่ เขารักคุณรักคนนู้นรักคนนั้นรักคนนี้ได้ตลอด ไพ่เป็น vice versa ได้ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งมันจะมีการแจ้งเตือน ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ @AFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ